ต้องไปย้อมผม ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอน ลูกศิษย์พับกรอบเงินนะครับอันนี้จะใส่สีฟ้าจะสวยเลย สีฟ้าสีอะไรก็ได้เพราะว่าพื้นที่มันเหลือเยอะใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
พอเวลาเรามองมันก็จะดูสวย
อ๋อครับ
นี่แหละอันนี้เราออกแบบมาพอดีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันก็เหลืออยู่ประมาณเกือบ 0.3 มิลให้เราพับหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราต้องไล่ดูก่อน ต้องไล่ดูทุกมุมก่อนว่าเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย พื้นที่มันจะ เสมอกันไหม
ครับ
นะครับ แสดงว่าเราตะไบก็ไม่ค่อยเสมอกันนะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ลงใช่ไหม
ครับ
ถ้าอย่างงี้ไม่ลงแล้วก็ คืออย่างบางทีอ่ะถ้าเกิดมุมมันเข้ายากมันอาจจะติดพวกขอบพวกเนี้ยเราก็ตะไบออกก็ได้จะตะไบกรอบเงินหรือจะลองตะไบพลาสติกก่อนก็ได้
ขอบครับ
นะ นี่ผมจะตะไบมุมออกก่อน
ครับ
เนี่ยผมจะใช้ตะไบสามเหลี่ยม แซะเข้าร่องก่อน มันจะได้ล็อกกับแผ่นพอดี
ครับ
เนี่ยตรงมุมตรงเนี้ยเนี่ยให้ตรงนี้มันล็อกเข้าพอดีเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ย ปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไป เนี่ย เห็นไหมจากเมื่อกี้มันจะฝืนแต่อันนี้ไม่ฝืนละ
ครับ ครับ
เนี่ย ลงได้แล้วเห็นไหม
ครับผม
เสร็จปุ๊บเราก็มายัด ยัดลงไป อันนี้มันจะไม่เหมือนวงกลมนะเพราะวงกลมนะมันจะง่ายมันจะมามีตรงมุมตรงเนี้ยเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างบางคนไม่รู้ก็เดี๋ยวจะพับยาก
ครับผม
นะ
ยิ่งมุมเยอะยิ่งพับยากใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แต่เราก็ต้องรู้วิธีการอันดับแรกเลยเราใช้ค้อนเคาะ
ครับ
นะค้อนเล็กๆเนี่ย นะครับ เนี่ยเคาะเข้าไปให้มันงุ้มเข้าไปเลย เคาะขอบให้มันโค้งเข้าไปประมาณ45 องศาก่อน
ครับให้มันประคองฝาหลังใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เนี่ยมันลงไปอย่างนี้ก่อน ตรงช่วงโค้งนี้ก็เหมือนกันค่อยๆตบไล่เข้าไปนะ
ครับ
ค่อยๆตบไล่เข้าไป กรอบเงินมันจะแข็งมันไม่เหมือนกรอบทอง
ครับ เนื้อทองมันจะอ่อนกว่าใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ มันก็แล้วแต่เงินด้วยเงินบางทีบางร้านเขาก็ทำมาแข็ง นะครับบางทีก็ต้องออกแรงเยอะ เท่าไหร่พี่ 3,000 ต้องมีตังโอนก่อนไหม 3,000 พี่ไลฟ์สดอยู่วะ
3,035
นี่นะครับเคาะเข้าไปเลย นี่สังเกตเห็นไหมมันจะโค้งลง
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
ครับ
นี่นะมันจะโค้งลงประมาณนี้ นะครับ ไล่เลยไล่ให้หมดทุกด้านก่อน นะครับ กดแผ่นหลังไว้ด้วยนะครับกดแผ่นหลังไว้ด้วย
ครับ
นะ เหล็กที่เราใช้รองก็จะเป็นเหล็กก้อนแข็งแบบนี้นะครับถ้าเราไปรองกับที่นุ่มๆเวลาเคาะแล้วมันจะกระเด้งกลับคืน นะครับ
อืมครับ
แต่เวลานั้นก็ต้องหาผ้ามาลองด้วยนะครับกันขอบมันเป็นรอยนะครับ
ครับ
ค่อยมันโค้งเข้าไปก่อน นี่นะครับ ไล่มุม บางทีเราเคาะเราก็ต้องหมุนกรอบไปด้วย
ครับ
นะเราต้องหมุนกรอบไปด้วย นะครับ
มุมบนสุดนั่นต้องเอาไว้ทีหลังเลยใช่ไหมครับ
ก็เคาะไปด้วยเลยก็ได้ แต่ที่จริงอ่ะมุมบนสุดเราจะมาใช้ตะไบเอาซะมากกว่าตอนจบ
ครับ
เนี่ยพอเราไล่ได้เราเริ่มเคาะลงเลย เคาะลงเลยก็ได้หรือจะใช้หางปลากระเบนรีดก็ได้แต่ถ้าเกิดกรอบมันแข็งอย่างเงี้ย นะครับเราใช้ค้อนเคาะลงไปเลย เนี่ย
ถ้าหางปลากระเบนจะรูดไม่ลงใช่ไหมครับ
มัน รูดไม่ลงเพราะว่ามันแข็ง เนี่ยเคาะลงไปก่อนก็ได้เนี่ย
ครับ
พอได้เสร็จปุ๊บ เราก็ลองมาใช้หางปลากระเบนรูดดูก็ได้ อยู่ไหนไม่รู้ หาของไม่ค่อยจะเจอช่วงนี้ เบลอหมดละ เจอละ เราจะกดอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับเราค่อยๆตบลงมา
ครับ
ตบลงปุ๊บ แล้วก็ลูด นี่เห็นนะ
ครับ
เนี่ยตบลงแล้วก็ลูดเลยเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะลงพอดีเลย นะ ปึ๊บเนี่ย ลูดเลยครับ พยายามอย่าให้มันมีฝุ่นเกาะนะไม่งั้นเวลาเราเคาะไปมันก็จะเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำอย่างไอ้ตรงช่วงเนี้ยอย่างตรงช่วงเนี้ยเราใช้หน้ากว้างเงี้ยตบลงไป
ครับ
ตบลงไปเลย เนี่ยเราอย่าลูดถ้าลูดแล้วมันเวลาเราจะเข้าโค้งเงี้ยมันอาจจะมาสะดุดพอมันสะดุดปุ๊บมันจะเป็นรอย
อ๋อ ครับ
เราตบเข้าไปอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยลูด เนี่ย เห็นไหม
ครับ
เนี่ย ปึ๊บนี่ตรงปลายส่วนปลาย มาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกัน
ครับ
ตบเข้าไปก่อน ตบเข้าไปอย่างนี้ก่อน ลูด นี่เห็นนะ
ครับ
เริ่มเข้าแล้ว <coughs> ฝั่งนี้เหมือนกันตบเข้าไปก่อน ตบแล้วก็ค่อยลูดลง กดลงเลยเนี่ยเห็นนะ
ครับ
มันจะเรียบเลยครับเนี่ยมันจะเรียบเลย
ครับ
ถ้าอย่างบางทีเรามาใช้ค้อนเคาะบางทีก็จะเป็นรอย ถ้าเรามาเคาะให้มันลงเนี่ยมันจะเป็นรอย
อืม ครับ
นะครับ เนี่ยกดลงไปก่อน เอาด้านหน้าแบบนี้ตบลงไปก่อน ตบเสร็จปุ๊บพอมันเริ่มลงรูดเลย
อันนี้ถ้าลูกค้าเขามีกรอบมาให้นี่ค่าแรงเท่าไหร่อาจารย์
200 ถึง 300ถ้าเป็นเงินก็คิดไปประมาณสัก200
อ๋อ
ถ้าเป็นทองคิดไปสัก 300ดูความยากง่ายด้วยถ้าอันไหนมันยากๆแล้วก็ต้องเพิ่มราคาเข้าไปอีก
ครับ นี่คือเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวเลี่ยมกันน้ำให้เขา
ใช่ใช่
ครับ
ฝั่งนี้มันไม่เข้าใช่ไหมครับมันแลดูจะเบี้ยวเราก็เคาะเข้าไปหน่อย บางทีเรากดอย่างเดียวมันก็ไม่มีแรงนะครับ
ครับ
เคาะให้มันเข้ารูปพูดง่ายๆเนี่ยเริ่มเข้ารูปแล้วเมื่อกี้มันเบี้ยวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อย่างอันนี้ถ้าเกิดเป็นเงินก็ลองเคาะดูได้เลยว่ามันลงไหม ไอ้ตรงปลายแหลมๆเนี้ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลงไปละ
อ๋อเราก็ไม่ต้องตะไบออก
ใช่
ครับ
เนี่ยกำลังพอดีเลย
ครับ
อันนี้ด้านหลังป่องไปหน่อยนึง
อ๋อครับผม
ได้ละ นะครับอันนี้ก็ลองไปฝึกดูไล่อันนี้ไล่ง่ายนี่เคาะง่าย
ได้ครับ ครับผม ครับ
นะ
ครับครับ
ลองดู
ครับผม
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ลอง ฝึกเคาะดูเองนะครับ